โอ้ย พี่น้องเอ้ย งานงอกบ่ละบ่าวอีทวะเนี่ย ติดลมพี่น้อง <laughs> ติดน้อยเดียว บ่ขึ้นเลย โอ้ งานงอก งานงอกเลยพี่น้อง บ่แม่นคอนเทนต์เด้ครับพี่น้องนี่ บ่แม่นคอนเทนต์เด้นี่ ติดอีหลีครับพี่น้อง ติดอีหลี โอ้ย งานงอกละบ่าวอีทครับผม หน้าหมูบจูบผู้ ติดบ่เลิกเลยครับพี่น้อง มาบ่าวอีทจะให้เบิ่งครับผม แต่ขึ้นบ่ได้ครับ ติดนิดเดียวเองนะพี่น้อง โลมครับผม ปกติบ่าวอีทก็เคยเอามาจอดอยู่ดอก นี่เบิ่งติครับ คานล่างติดแล้ว คานล่าง คานหน้าเนาะ คานหน้าติดเลยครับผม คานหน้าติดกับดินแล้ว ถึงสันดินนะครับผม ขึ้นบ่ได้เลย คิงนิ่งพี่น้อง แต่ว่าอีพาเบิ่งล้อลูกครับผม เอ้ย บ่แม่นครับ ตัวล้อ ตัวล้อ ล้อหลังบ่จมนะพี่น้อง ล้อหลังบ่จม มาพี่น้อง บ่าวอีทพามาเบิ่งฝั่งนี้ครับผม ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายจมนิดเดียวเองนะครับ เป็นดินทรายพี่น้อง ข้างล่างเป็นกองดินทราย ผมเคยเอาทรายมันลงอยู่นี่เนาะ ก็ว่ารถเข้าออกได้
ออกบ่ได้
นี่
รถมันหนักข้างหลังก็สิบ่ฟรีเด้นี่
จมเลยครับผมข้างหน้า ข้างหน้าถึงแล้ว ล้อหลังบ่จมนะครับ ล้อหลัง ล้อหลังมันมื่นซื่อๆครับผม เบิ่งติ บ่จมมันหยังเนี่ย เสมอ เสมอครับผม บ่จม แต่ว่าทางหน้าจมแล้ว หัวทิ่มแล้วข้างหน้า ผู้ใดมีวิธีขึ้น ผู้ใดมีวิธีเอาขึ้นแนะนำบ่าวอีทเด้อครับ นี่ถอดกันชนหน้า เอาแม่แรงไปค้ำข้างหน้าขึ้นบ่ แล้วก็หาแนวมาฮองล้อนะครับผมเนาะ ถ้าขึ้นบ่ได้อีหลี บ่าวอีทว่าสิใช้วิธีนี้เด้อครับผม ถอดกันชนหน้าออก เอาแม่แรงค้ำข้างหน้าเนาะครับผมเนาะ หาขอนหาหยังมาค้ำ ค้ำหน้าลอย แล้วก็จั่งหาแนวมาหนุนล้อนะพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นกำลังไป พ่อเฒ่ากำลังไปเอิ้นรถไถให้ครับผม กำลังหารถไถมาลาก งานงอกเลย ปกติบ่าวอีทก็บ่เคยจอดหรอกบ่อนนี้ครับผม ปกติบ่าวอีทจะพุ้น จอดซุบหัวเขาพุ้นครับผม กองหินพุ้น มื้อวานคือจั่งใดบุนี่ แล่นเข้ามาจอดนี่ คิดว่าสิได้จอดหลายมื้อนะพี่น้อง แม่นอีหลี จอดหลายมื้อซ้ำ มันสิงานงอกได้แนวนี่ครับผม สิเอาขึ้นได้บ่บุนี่ โอเคครับผม ซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวอีทเด้อครับผมเด้อ ผู้ใดมีวิธีก็แนะนำบ่าวอีทนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ